สวัสดีค่ะ ในโอกาสนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพร คริสตจักรศรีราชา และคริสตจักรศรีราชาบางจู ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมความเชื่อของเราทุกคน ขอให้เขาทุกคนอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เมื่อเขาได้อยู่ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์แล้วจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับเขาเลย และในปีใหม่นี้ ขอพี่น้องทุกคนและลูกหลานทุกคนในคริสตจักรมีจิตใจที่จะสู้สู้สู่ความสำเร็จ เพราะว่าสำเร็จแน่นอนเพราะพระเจ้าอยู่กับท่านทุกคน Merry Christmas and Happy New Year ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและลูกหลานทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ